สวัสดีครับ พบกับผมนะครับที่ YouTube Kornkung Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทดลอง เอา Blacksmith สายตีดาบนะครับมา เวลนะครับ อุปกรณ์ในการเวลของ Blacksmith สายตีดาบก็จะมีนี่ครับเสื้อพระ ใส่การ์ดบาโทรี่นะครับการ์ดแม่มดนะครับผม แล้วก็ คลิปหรืออะไรก็ได้ครับใส่การ์ดเพนนะครับผม แล้ววันนี้เราก็จะไป บินอนุบิสกันนะครับ จากที่เพื่อนๆแนะนำมาว่าให้ลองใช้คลิปเพนดูใช้การ์ดเพนดูนะครับว่า มันจะสามารถชุบอนุบิสได้แบบที่ไม่ต้องโดน cancel นะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลอง เลเวลเก็บเลเวลอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับ Blacksmith สายตีดาบนะครับไปกันเลยครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped. Cameron.
เกือบลืมกด no shift เดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาดฝึกไว้ก่อน คราวที่แล้วพลาด เสียใบชุบไปเยอะเลย
Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped. Cameron last night, two kids shot, while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped. Cameron last night, two kids shot, while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me. Multiple gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped. Cameron last night, two kids shot, while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.
อุปกรณ์ที่จะใช้เวลนะครับวันนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะครับใบชุบเหมือนเดิมครับผมเดี๋ยวบัฟซะหน่อย มันจะได้มีค่าหลบหลีกถึกนิดนึง โอเคบาย บินอนุบิดครับผม อุ้ย ขอตัวเดียวเดียว โอ้โหตายเลยเว้ย <laughs> เป็นไงครับโอ้โหโคตร work อ่ะบอกเลยตอนนี้ นิ่มครับผมอย่างนี้นิ่ม <laughs> status เยอะขนาดนี้ไม่ติดก็ให้มันรู้ไปครับผม
มันไม่ทันพีทเนี่ยพวกพีทเทิร์นเลยโอ้โห แต่มันก็น่าจะ work อยู่หรอกอนุบิดครับผมเราต้องการอนุบิดนะครับผมจนกว่า ใบชุบจะหมดนะสี่สิบกว่าใบ
โอ้ยปั๊มปั๊บ เหี้ยตาย โอ้ เอาใหม่
ติดด้วยติดด้วย ตายไปเลยเฮ้ย เฮ้ยมันติดอะไรวะ ไม่ได้แล้ว โอ้ยตาย
อีที่นี่ก็ชุบกันเถื่อนเหลือเกิน ไหวป่ะวะเนี่ย อืม โอ้อนุบิดเกิดไม่ทัน โอ้ โดนจู ได้สองหมื่นแปดเสีย โอ้ย โดนอะไรเนี่ยตะกิว คิติคอน อะไรเนี่ย อ๋อ ไหวปะวะ เสียไปสองเปอร์แล้ว อ้อได้
อนุบิดข้าอนุบิดของข้าอยู่ไหน อือหือ
เปลืองวิงเหลือเกิน ต้องมีคลิป teleport ซะมั้ง ดูแล้ว คุ้มไหมเนี่ย
เอาวะ ลองอีกที ศาสนาอ่านเด็ดป่าวะ ไม่ใช่มั้ย หายากหาเย็นนะครับอานุบิดที่นี่สูญพันธุ์แล้วมั้งครับผม คนมาบินกันเยอะ อืม แต่ skill มันโหดจัง skill โอ้อานุบิดอยู่ไหนหมด
โอ้ยไม่ติด
ไม่ได้ด้วย โอ้โห โอ้โห เกือบตาย
ยังดีนะมีการ์ดแม่มดมันก็ยังกัน skill ได้ skill หนึ่งนะ แต่แฮปปี้ไดโหดมาก ทีเดียวถึงกับตายครับ โอ้โห โดนจู พระเจ้า ติดยาก มาครับ ไอ้เหี้ยโดนอีก มา โอ้โห โอ้โห หนีก่อน อ้าวตายได้อยู่ วิ่งทันที มันคุ้มไหมเนี่ยก็คง ถ้าคน step ดีๆก็คงคุ้มนะ แต่สำหรับผมคิดว่าผม step ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยคุ้ม เออ
เออ มันไล่โหดจัง วิงก็จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ อืม
โดนไปห้าหกเปอร์แล้ว
เจอแล้วเจอเจอเจอ โอ้ได้หน่อยนึง <laughs> โดนพีต่อยไปก่อนโดนมองต่อยไปแล้ว
ระยะห่างมันต้องได้ด้วยนะครับ ถ้าจะเวลอย่างนี้ แล้วมันก็ค่อนข้างเปลือง แต่พอดีใบชุบนี่ ได้มาจากการที่ไปเวลมาไงครับ พวกใบชุบฟรีก็เลยไม่เจ็บตัวสักเท่าไหร่
ไปไหนหมด ไม่เป็นไร โอ๊ย ติดอยู่
ถามว่า work ไหมมันก็ work คุ้มไหมก็ ยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ <laughs> โอกาสติดมันก็ยังมีครับ เพราะว่าใบชุบนี่มันก็เท่ากับโอกาสชุบเลเวลหนึ่ง ก็คือ skill เหมือนเท่าเท่ากับ skill ชุบเลเวลหนึ่ง อืม ดูแล้วพีท turn น่าจะเร็วกว่า ไล่แป๊บเดียวเอง
ไปไหนหมดวะ อานุบิด โอ้ตายต่อหน้าต่อตาเก็บขยะ ก็จะพยายามชุบให้ได้เยอะๆหน่อย <coughs> แน่นอนว่า skill ไม่ถูกขวางแน่ครับ โอ้ชุบไปตัวนี้ได้ปะวะไม่ได้โอ้มันไม่ใช่อันเด็ด แมว ไปไหนหมดล่ะอนุบิด <laughs> ไนโบอยู่โดนแจม หายากมาก <laughs> เราจะบินอนูบิส ไปไหนหมดล่ะ ดูฮอลลี่คอร์ส ส่วนใหญ่พีทกับบูมาเต็มเลย
โอ้โห อนาถจัง เอาไหม
โอ้โห เราก็เทิร์นไม่ติดเลยเนี่ยเหลือใบสุดท้ายแล้วครับ
สี่สิบกว่าใบ ลดเปอร์ตัวเองซะงั้นแหม นี่เรียกว่าเวลไหมเนี่ย เวลก็ได้วะ โอ้โห เป็นไงครับ คาตา ร่วง
ใช้ได้ใช้ได้ หมดแล้วกลับ เออ บีวิ่งงอมี กลับมาพรครับผม นี่ก็กลับมาแล้วปิดคลิปดีกว่าเราวันนี้ ก็
สรุปเลยแล้วกันว่า มันคุ้มไหม มันก็คุ้มนะครับ แต่เพียงก็ต้องมี step หน่อย step ดีๆหน่อย ถ้าคือคน step ดีๆเนี่ยมันก็จะสบายมาก สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็รบกวนกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.